Free Fire.
ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำอยู่ที่ช่อง Mark AP ด้วยแล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากๆว่าพี่เฮ้ยอัปเดตหน่อยอัปเดตในส่วนของของที่ครีเอเตอร์เขารีวิวกันหน่อยนะครับผมก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่ามันมีอะไรบ้างและกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นของแบบว่าของสายฟรีนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมินิเกมย่อยที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเป็นตู้นะครับผมเป็นตู้ Lucky Royale แบบที่เซิร์ฟไทยไม่เคยมีนะครับผมคือยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับบอกเลยว่าแบบ โคตรเฟี้ยวนะครับผมตู้นี้คือแบบโคตรเฟี้ยวจริงๆราคาถูกแถมของเยอะด้วยนะครับสายฟรีนะครับผมก็จะมีกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมเป็น ในส่วนของการแบบว่าสร้างเมืองอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าสร้างเสร็จเราจะได้เป็นโทเค็น New Age Coin ตัวนี้มานะครับแล้วก็สามารถนำไปแลกในร้านค้าตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมจะมีของเป็นชุดใหม่นะครับผมมีเป็นสกินน้องกินนะครับผมมีเป็นสกินระเบิดนะครับผมเน่เป็นไงมีเป็น ตัวกล่องศพนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นสกินมีดหัวตัดนะครับผมอันนี้คือของแจกฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีโปรไฟล์ banner นะครับแล้วก็ร้านค้าพรีเมียมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวชุดผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าจะแจกนะครับผมมันก็จะอยู่ในร้านค้าพรีเมียมตัวนี้นั่นแหละสำหรับเซตผู้หญิงนะครับผมใครยังไม่ไปดูคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ลงไว้ให้แล้วชุดเต็มๆแบบชุดแยกด้วยนะครับว่ามันน่าใส่สักแค่ไหนทั้งหญิงแล้วก็ชายเลยนั่นเองนะครับ นะแล้วก็การเล่นนะครับผมจะมีพวกเมืองพวกนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม จะมีพวกเมืองพวกนี้นะครับผมให้เราแบบ กดนะครับผมกดแบบว่าซ่อมแซมนะครับผมซ่อมแซมก็พอเรากดซ่อมแซมไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ มีการให้ของเรามานะครับผมให้ของเรามาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นการเหมือนแบบ ผลิตเหมืองอะไรแบบนี้นี่แหละนะครับผมก็มีการเร่งความเร็วเร่งปุ๊บเราก็จะได้อะไรมาเร่งปุ๊บเราก็จะได้ของมานะครับผมเป็นของพวกนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปแปรรูปอย่างอื่นได้ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงคือแบบ น่าเล่นนะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็มากดรับเรื่อยๆนะครับผมกดรับเรื่อยๆแล้วก็นำของไปแบบสู่ควบคุมกลางตัวนี้นะครับผมก็สามารถ กดรับไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับผมนี่พอเราได้ของมาแล้วเนาะ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับผมที่เหลือก็อยากได้อะไรนะครับผมอยากได้อะไรแบบอยากได้อะไรก็ไปดูเอานะครับผมว่าตรงไหนมันผลิตอะไรได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมง่ายๆนะครับผมน่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะครับผมเสร็จแล้วก็ได้มาแล้วก็สามารถนำมาแลกในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนะผมก็จะแลกลองแลกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม โอเคได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดกันบ้างนะครับผมชุดใหม่ก็จะมีตามนี้เลยอันนี้จะเป็นทรงผมนะครับผมเหมือนกับ ที่เราได้เคยรีวิวกันไว้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นทรงผมนะครับอันนี้จะเป็นหมวกนะครับผมหมวกแยกนั่นเองเนาะเป็นหมวก เปลี่ยนตามเลเวลนะครับผมอันนี้ก็เป็นเลเวล0นะครับผมเลเวล1ก็จะมีแบบว่ากะโหลกขึ้นมาด้วยนะครับผมนี่เป็นไงกะโหลกแบบกะโหลกกวางนะครับผมกะโหลก2นี่อันที่2ก็เป็นหมวกคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็อันที่3จะเป็นหมวกบวกกะโหลกนั่นเองนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ย เป็นหมวกที่เปลี่ยนตามเลเวลที่สวยที่สุดใน Free Fire ในตอนนี้แล้วนะครับผมหลายๆคนถ้ามีเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับว่า มันทรงแบบแปลกๆนะครับผมแบบออกแนวมนุษย์ต่างดาวไปบ้างก็มีนะครับนะแล้วก็ชุดใหม่ก็จะเป็นตามนี้เลยอันนี้เป็นชุดฟรีนะครับผมชุดฟรีใส่เต็มก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดชุดน่าจะไม่ฟรีนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีแว่นตานะครับผมที่อยู่ในชุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมใส่แยกก็เป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสีหน้านะครับผมซึ่งสีหน้าตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในชุดนะครับแต่ว่าก็มาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นตามนี้เลยนี่เป็นไงพอแบบใส่แยกนะครับผมใส่แยกเสื้อมันก็สวยอยู่ดีนะท่านผู้ชมดูดิ เท่ดีนะครับผมเท่ดีนะฮะแล้วก็กางเกงนะครับผมกางเกงก็เป็นแบบนี้เลยกางเกงเนี่ยมันจะมี ถุงเท้ามาให้ด้วยนะครับผมใส่กับเท้าเปล่าหรือว่ารองเท้าแตะเนี่ยผมว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับมันดูแบบแปลกๆไปนะครับผมแล้วก็ชุดเต็มๆก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวชุดใหม่นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับแยกทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ กางเกงนะครับผมกางเกงก็เป็นกางเกงวอร์มเลยนะครับผมแล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าแบบว่ารองเท้าผ้าใบปกติเลยนะครับทรงผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงเปรี้ยวดีนะครับผมแล้วก็แว่นตาก็เป็นเหมือนกับผู้ชายเลยแต่ว่าแบบเป็นแบบโปร่งใสนะครับโอเคก็เดี๋ยวเปิดไปเลยนะครับผมนะอย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นหมวกนี้ไหม ผมว่าทรงผมผู้ชายอ่ะมันเท่ดีนะครับผมทรงผมผู้ชายมันเท่ดีเนาะทรงสำหรับเซตนี้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นคู่หูกันบ้างนะครับผมเขามีการให้ลองเล่นตัวคู่หูเยติด้วยนะครับผมตัวนี้ skill ก็เป็นการลดความเสียหายได้รับจากระเบิดลง 15% ทุกๆ150 วินาทีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น cooldown นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราอัพเวลไปให้มันเต็มเลยดีกว่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมอัพไปเลยนะครับ อัพไปให้เต็มเลยครับผมเพชรฟรีนะฮะ <laughs> เป็นเซิร์ฟทดลองเล่นนะครับผมแป๊บเดียวมันก็ปิดแล้วเนาะไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยถ้าพี่เล่นได้ทำไมผมเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ นะก็อัพไปจนเต็มเลยแล้วกันนะครับผมตัวเต็มวัยแล้วนะครับผม skill ก็จะลดความเสียหายจากระเบิดลงนะครับ30%นะครับผม 30% ทุกๆ 90 วินาทีมีการลด cooldown ลงด้วย แล้วก็มีการเพิ่ม damage ที่ลดลงด้วยนั่นเองนะครับผม skill skin ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าทางก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นท่าทางเต้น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 แบบน่ารักน่ารักนะครับนี่เป็นไง <laughs> แขนแม่งโคตรสั้นเลยท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยไม่ได้บูลลี่น้องนะไม่ได้บูลลี่น้องนะแต่แบบมันก็สั้นจริงแหละนะฮะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นคอลเลกชันกันบ้างนะครับผมจะมีเป็นอะไรบ้างยานพาหนะนะครับผมก็เป็นรถพิฟูดนะครับผม Snow Cruiser ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นตามนี้เลยนะครับเอฟเฟกก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นออร่าแล้วก็มีเกล็ดหิมะเนี่ยออกมานะครับผมสำหรับลายก็เป็นลายแบบว่าแดงผสมฟ้าคริสต์มาสอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับล้อก็มีแบบว่าล้อมีติดแบบติดเหมือนกับวิ่งเหยียบหิมะมาอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของกระเป๋ากันบ้างนะครับผมกระเป๋าก็มีตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงนี่เป็นกระเป๋า3เลยนะครับผมเป็นกระเป๋ากะโหลกที่เราเคยรีวิวกันไว้เลยนะครับผมนี่เป็นไงโหสวยจริงนะครับผมท่านผู้ชม แบบน่ารักมากๆเลยนะดูดิ แล้วก็กระเป๋าปีกนะครับผมนี่เท่มากๆท่านผู้ชมนี่เป็นไงกระเป๋า3นะครับ โคตรเท่นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมเป็นแถบทองเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋า2นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนั่นเองแล้วก็กระเป๋า1ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่ากระเป๋า3เนี่ยสวยจริงนะครับผมแล้วก็ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยคือสวยทุกกระเป๋าเลยเวลาใส่นั่นเองนะครับผมแต่ว่ากระเป๋า3ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามานั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนกระเป๋านะครับผมต่อไปจะเป็น Sky Wing กันบ้างนะครับผม Sky Wing ก็เป็นแบบว่าตัวนี้เลยคือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Sky Wing ที่อยู่ในท่าทางด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่ไปดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับก็กดสวมใส่กันไปเลยนะครับผมแล้วก็มีกล่องดวงใจนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง สวยมากๆท่านผู้ชมเอาจริงๆสวยมากๆนะครับผมกล่องดวงใจตัวนี้นะครับผมนี่สวยทุกอย่างเลยเอาจริงๆป่ะแล้วก็มี airboard นะครับผม airboard ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงสวยดีนะครับผมสวยดีนะฮะ แล้วก็ร่มนะครับผมร่มก็เป็นตามนี้เลยเหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไว้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาใส่ของใหม่กันนะครับผมกระทะก็มีเป็นตัวนี้เลยนะครับเน่เป็นไงเวลาถือก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ skin มีดหัวตัดของฟรีของเรานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง สวยจริงนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะแล้วนี่ก็เป็น skin ไม้เบสบอลนะครับผมนี่มี skin คาตานะนะครับผมคาตานะด้วยนะครับผมนี่เป็นไงเท่มากท่านผู้ชม โคตรเท่นะครับผมบอกเลยนะฮะ เน่เป็นไง แล้วก็ skin เคียวนะครับผม skin เคียวเนี่ยคือยังไม่มีหลุดออกมานะครับผมว่ามันจะอะไรยังไงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ skin หมัดเน่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมโคตรเท่บอกเลยนะฮะ skin ระเบิดเน่ของฟรีนะครับผมโอเคครับผู้ชมก็คลิปนี้มันค่อนข้างที่จะยืดระยะเวลามานานมากๆแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ตัดไปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวแผนที่ใหม่เทือกเขาแอลนะครับผมแล้วก็สกายวิงเวลาลงเล่นนั่นเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแผนที่ใหม่กันนะครับผมคลิปนี้มันค่อนข้างจะยาวแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมที่มีเป็นตู้ EVO นะครับผม EVO แบบแปลกๆนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ผมบอกว่า เขาเอาตู้สุ่มที่แปลกๆเข้ามานะครับผมก็คือตู้สุ่มตัวนี้เลยนะครับตู้สุ่มตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Flaming Army นะครับผมภายในตู้ก็จะมีเป็นของแบบพวก EVO ต่างๆ แต่ดูชื่อมันครับ มันเป็นตู้ Lucky Royale แถมมันยังราคาถูกนะครับผมราคาหมุน 1 ครั้งเพียงแค่ 19 เพชรนะครับผมราคาหมุน 10บวก1เพียงแค่ 179 เพชรเท่านั้นคือแบบราคาถูกมากๆเลย และภายในตู้นะครับผมมันยังมีสกินปืน EVO เป็น M4 EVO แบบครบเซตเลย แล้วก็ยังมีเป็นสกินพวก แบบที่มาคู่กันนะครับผมคือแบบถาวรเลยนะครับผมตัวนี้แถมยังมีเซตตาไฟด้วยนะครับผมเป็นแพ็คไฟเออร์นะครับผมเรมเนสนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเซตถาวรเลยนะครับผมถามว่ามันออกยากไหมผมว่ามันก็น่าจะออกยาก แต่ว่ามันมีโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับผมโทเค็น Fire เป็นโทเค็นสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมสามารถนำมาแลกได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกินมีดนะครับผมสกินไอซ์วอลหรือว่าสกินปืนถาวรก็จะใช้ตามระดับความแรงนั่นเองใช้โทเค็นเยอะตามระดับความแรงนะครับผมแล้วก็ชุดก็จะใช้น้อยกว่าสกินปืนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟยุโรปนะครับผมไม่ได้เพียงแค่เอามาแค่เซตนี้เท่านั้นนะครับผมมันยังมีตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นเซตจันทรานะครับผมนี่เป็นไงเป็นเซตจันทราสีเลือดนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมแล้วก็มีสกินซองยาวอีโวด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ไม่แน่เซิร์ฟไทยเอากลับมาในรอบหน้าอาจจะมาในแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ก็โอกาสน้อยนะเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเอากลับมาชอบเอากลับมาในแบบเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตู้สุ่มLucky Royale แบบ EVO นะครับผมแบบใหม่นั่นเองราคาถูกด้วยแถมยังมีโทเค็นการันตีให้แลกด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมในเซิร์ฟไทยก็ยังแจกเป็นของฟรีที่แบบนอกจากที่เราได้พูดกันไปนะครับผมจะมีเป็นสกินตัวนาคน้อยด้วยนะก็แล้วก็มีการแจกนะครับผมเป็นตัวละครฟรี1ตัวด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บรู